ก่อยก่อยอึ่งให้กินกินเลย
อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการตำไทยนะครับ ผู้ใดตำไทยบ่เป็นในเบื้องคลิปนี้นี่ตำไทยได้เลยนะครับ พี่น้องอ่าใครที่ยังตำส้มตำตำไทยไม่เป็นนะครับ ดูคลิปนี้นะครับอ่าอันดับแรกใส่พริกอ่า
เผ็ดไหมเนี่ยจะเอาเผ็ดไหมคะ
อ่ากลาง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 
เผ็ดกลาง
อืมอ่านี่พริก ถ้ากลางกลางก็จะขนาดนี้ เอาออกอีกนิดนึง
กลางแล้ว
กลางแล้วก็พอแค่นั้นอ่ะกลางกลางเอาแล้วแต่พอแล้ว
มันก็จะเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวาน
อ่าทีนี้ ก็กระเทียมลงไป อ่านี่คือตำไทยแล้วก็อ๋อ อ่าผงนัวลงไป แล้วก็ตำ
ไม่ค่ะแบบเผ็ด
อ่านี่ดูแม่ค้าคนสวย ก็โขกโขกให้เข้ากันนะครับ อ่าหลังจากโขกแล้วก็ ใส่มะเขือเทศลงไป นี่คือวิธีการตำไทยนะครับ ทำคลิปไว้ให้ดูใครสำหรับใครที่ตำไทยไม่เป็นนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ อ่านี่วิธีการตำไทยร้านเจ๊วึง เจ๊วึงปากซอยเคหะ ชุมชนศรีสะเกษนี่ แล้วก็มะนาวลงไปเลย มะนาวลงไป นี่คือตำไทยนะครับนี่อ่า แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายนี่เป็นตำไทยได้ไหม ฮะ
ฮะ
ขนน้ำตาลทรายมันเป็นตำไทยได้บ่
ก็ได้อยู่มันหัก
มันสิเป็นแง่แง่บ่อ่าต้อง
มันหักคือมันบ่นัวนะ
แม่ค้าบอกว่าต้องใช้น้ำตาล น้ำตาลปี๊บอ่าน้ำตาลปี๊บนะครับ ตำไทยต้องใช้น้ำตาลปี๊บอ่าแล้วก็น้ำปลาลงไป ตำไทยนี่เขาไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหม
ไม่ใส่จ้ะ
อ่าไม่ใส่นะครับตำไทยจะไม่ใส่ปลาร้านะครับ ใส่แค่น้ำปลานะครับน้ำปลา อ่าทีนี้ก็โคเลโคเลให้เข้ากันไปเลยนะครับ นี่คือตำไทยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับตำไทยนะครับ วิธีตำไทย แล้วก็ต้องหั่นถั่วใส่ใช่ไหม
ใส่ถั่วฝักยาว
อ่า คือคือตำไทยมันขาดไม่ได้เลยคือถั่วต้องหั่นลง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแม่ค้าบอกว่าใช่เลย อ่าแล้วก็ ตำตำให้เข้ากันนะครับ นี่คือวิธีตำไทยนะครับท่านใดตำส้มตำไม่เป็นตำไทยไม่เป็นนะครับดูคลิปนี้ ตำเป็นเลยนะครับ แล้วก็ใส่
ง่ายค่ะแล้วก็ใส่มะละกอ
อ่าแล้วก็ใส่มะละกอเลยนี่ใส่มะละกอลงไป เรียบร้อยหรือยังทีนี้
เรียบร้อยแล้วใส่กุ้งแห้งกับกับถั่ว
อ๋อเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับกุ้งแห้งกับกับถั่วลิสง อ่านี่กุ้งแห้งใส่ลงไปเลย นี่ครับกุ้งแห้งใส่ลงไป ปั๊บอ่าแล้วก็อ๋อแค่นี้ใช่ไหม
จ้ะ
อ่าทีนี้ก็ถั่วลิสง ปั๊บนี่ถั่วลิสงแล้วก็โคเลโคเล แล้วก็ตำตำก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย
จ้ะ
เรียบร้อยหรือยังผมจะชิมดู
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับมา ผมจะชิมดูนะครับทีนี้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ อืมโอ้รสเด็ดแล้ว อืมรสเด็ดแล้วเสร็จแล้วโอเคเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จสิ้นขั้นตอนในการตำส้มตำตำไทยนะครับเสร็จสิ้นในการตำไทยเรียบร้อยครับน่ากินมากครับ อ้าวไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ